สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวงานย่าโม เมืองโคราชนะครับ ครบรอบ199ฮะนี่ฮะของกินเยอะแยะนะฮะ
ไม่เอา
ซื้อของ
ซื้ออะไรไปเลยไป
ไอ้แตงโม เนี่ย ของกินเยอะแยะมากเลย ของกินเยอะแยะมากเลยครับนี่มีของกิน ฝั่งนู้นของกินนะครับ เออ โหมีแต่ของ20นะฮะ ซื้อของกินหน่อยมะแดง ซื้อของกินหน่อยครับ
พอป่ะ
โอ้วันนี้มี
สมทบทุน
สมทบทุน คนยากจนครับ
ชิมอร่อยมาก
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกล้องมา ของกินครับ ของกินเยอะมากฮะ
และทานได้นะคะอากาศร้อนๆแบบนี้ท่านไหนที่บอกว่าเดินเหนื่อยๆนะคะอยากได้เครื่องดื่มที่ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะพี่ขาสวัสดีค่ะวันนี้มาเก็บหรือว่ามาซื้อคะ <laughs> มาซื้อใช่ไหมคะอ๋อ หยอกหยอกหยอกค่ะเก็บด้วยซื้อด้วยนะพี่เขาบอกนะ ท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะก็ได้เลยค่ะ10 บาทค่ะอ๋อหยอกหยอกค่ะ ถ่ายภาพได้นะคะร่วมถ่ายภาพได้นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้อิชิตันค่ะชาเขียวอิชิตันนะคะ
นี้หน้า อำเภอนะครับหน้าอำเภอ
สำหรับคุณลูกค้านะคะที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ สนใจอยากจะได้เครื่องดื่มแช่เย็นพร้อมบริการนะคะเปิดขวดแล้วดื่มได้เลยสะดวกสบาย
อันนี้ก็หน้าคลังเก่าคลังเก่า เดินกำลังเดินมา
ชุดละ 30 บาทเท่านั้นกับชาเขียวอิชิตันมีให้เลือก
กำลังเดินมา
3 รสชาติ ปกตินะคะ 3 ขวด 45 บาท วันนี้พิเศษสุดๆเพียง 3 ขวด 30 บาท ได้เล่นเกม 1 รอบลุ้นรับของรางวัลสุดพรีเมียมกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะคะ
คนเยอะมากครับ
หรือว่าเครื่องดื่มตันซันซูนะคะ หรือว่าจะเป็นตั๋วหนังนะคะไว้ให้คุณลูกค้าได้ลุ้นกันนะคะ ใครที่มากับเพื่อนๆหรือว่าคุณแม่นะคะ ที่มากับน้องๆหนูๆสวัสดีค่ะคุณลูกค้าแวะก่อนได้นะคะ อันนี้ชุดละ 30 บาทค่ะ ปกติ 35 บาท 3 ขวดนะคะ เป็นรสใหม่ด้วยค่ะ ขวดสีชมพูถักหูลู่นะคะกับเย็นๆของเรา หรือว่าคุณพี่จะรับเป็นชุดนี้คะปกติ 45 บาทเหลือเพียง 30 บาทเหมือนกันนะคะ ได้เล่นเกมด้วยนะคะเอาหนึ่งชุดไหมคะ อันนี้หนึ่งชุดค่ะ เย็นๆหนึ่งชุดนะคะคุณพี่ขารับอะไรดีคะชาเขียวอิชิตัน1ชุด 45 บาท เหลือเพียง 30 บาทค่ะอันนี้ ได้เล่นเกมหนึ่งรอบลุ้นรับของรางวัลนะคะ สแกนจ่ายโอนจ่ายได้เลยนะคะ
แล้วก็กิน แล้วไม่เหนื่อย
คุณพี่ขาสวัสดีค่ะรับหนึ่งชุดนะคะ
นี่ฮะ
อย่าลืมนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อแล้วนะคะ อย่าลืมเล่นเกม
กินอะไร
ฝั่งด้านขวามือได้เลยนะคะ
อะไร
สวัสดีค่ะคุณพี่ขาแวะซื้อเครื่องดื่มก่อนได้นะคะเครื่องดื่มอิชิตันของเรามีให้เลือกถึง 3 รสชาติเลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหม เรากินก่อนนะครับ
กับชาเขียวนะคะ มีทั้งเก๊กฮวยนะคะรสองุ่นเคียวโฮนะคะหอมองุ่นเต็มเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีเก๊กฮวยนะคะ ปากขวดกว้างกว่าเดิมแล้วก็ดื่มง่ายกว่าเดิมค่ะเล่นเกมด้านนี้เลยนะคะ ร้อนไหมคะแวะซื้อเครื่องดื่มก่อนไหมคะคุณลูกค้าขวดละ10 บาท 10 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อขวดเดียวก็ขายนะคะคุณลูกค้าแต่วันนี้ซื้อ3ขวด
เออ เนี่ยจะเข้าซุ้มอาหารดังฮะ คลิปให้เพื่อนๆ FC ดู YouTube วันนี้เจอกันไม่มาหรือเปล่า ใคร เนี่ย ขนม หม้อดังเพชรบุรีครับ นะครับมีแต่อาหารดังๆครับ โซนนี้ นะครับมีอาหารดังๆฮะ เห็นไหมมีโซนไหนมีอาหารดังๆมา ฮะคืออะไร
คนเยอะเหรอจะไปไหนเนี่ย ต่อแถวต่อแถว
เออ
อ๋อมีคุก
เออมีคุกอ่ะ มีคนดังๆครับร้านดังๆ
อะไรอ่ะกระทายาก
ครับก็ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็กราบสวัสดีครับ